สวัสดีค่ะทุกคน ครูอลิซครูสอนศาสตร์ความคิดผลิตศาสตร์ความรัก ครูอลิซครูสอนศาสตร์ความคิดผลิตศาสตร์ความรัก ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้ครูอลิซหน่อยนะคะ วันนี้นะคะครูอลิซมีเรื่องที่ต้องมาถกกับทุกคนนิดนึง <laughs> พอดีวันนั้นเลื่อนผ่าน Facebook แล้วเห็นกระทู้อันนึงแบบเฮ้ยน่าสนใจเออเขาตั้งหัวข้อมาบอกว่า ผู้ชายจะเทผู้หญิงเพราะอะไรหลังจากเดทแรกนะคะ <laughs> เออบางคนเนี่ยเขาสงสัยมีผู้หญิงคนนี้เขามาเขียนกระทู้ในพันทิปเขาถามว่า เขาอยากรู้จังเลยว่าเหตุผลอะไรที่ผู้ชายจะเทผู้หญิงนะคะ หลังจากที่แบบไปเดทกันครั้งแรกเลยอ่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยเดทมาเยอะมาก แล้วก็ ไม่สำเร็จเลยตลอดเลย เขาก็เลยอยากรู้ว่าเนี่ยให้ผู้ชายมาให้เหตุผลอยากรู้ว่า เพราะอะไร แบบ เหตุผลอะไรที่ผู้ชายถึงจะเทผู้หญิงในเดทแรกโอเค มีผู้ชายมาตอบคอมเมนต์เยอะมากนะคะ แล้วครูลิศก็สรุปมาให้ว่าหลักๆเนี่ยเหตุผลอะไรที่เขาเทเรานะคะ <laughs> อ่าเขาก็เขียนมาเยอะมาก เขาบอกว่า เอ่อบอกฉันหน่อยได้ไหมแบบว่าหน้าตาฉันไม่ตรงปกเตี้ยดำมีกลิ่นหรือเปล่า กินข้าวเสียงดัง พูดมากคุยมาก ถึงเนื้อถึงตัวก่อนอ่า ไม่ออกเงินเลย <laughs> ติดโทรศัพท์หรือมีอะไรอีกบ้างคะ บอกมาบอกมาค่ะอยากรู้มาก เขาบอกว่า เขาจะได้รู้ว่าต่อไปเขาจะไม่ทำแบบนี้อีก <laughs> อ่าว่าเขาบอกว่า เนี่ย อ่า <laughs> เขานกมาเยอะอ่า แล้วก็แห้วมานับไม่ถ้วนนะคะ นับแทบไม่ไหวเลยนี่ก็เลยแบบ บอกเธอทีเถอะ <laughs> อ่ามา ครูลิศก็จะมาบอกทุกคนนะคะว่าอืมเนี่ยเรามาคุยกันว่า อะไรบ้างที่ทำให้ผู้ชายเทอ่า ส่วนใหญ่เลยนะที่ตอบเยอะมากเลยนะคะก็คือ <laughs> ไม่ตรงปกค่ะ <laughs> อ๋อย ทำไมเนี่ยเธอ เดี๋ยวนี้มันสมัยใหม่ใช่ไหมคะกล้องมันดีมันก็สวยนิดนึงอ่ามีองค์มีแอปหน้าใส ทำไมอ่ะทำไมเธอตัดสินฉันที่หน้าตา <laughs> เธอไม่ดูอย่างอื่นเลยเหรอเอ เดทแรกสำคัญค่ะเดทแรกเนี่ยเราต้องดึงดูดเขามากๆอ่าแต่งตัว อ่าแล้วก็เขาเรียกว่าไงอ่ะดึงดูดเขาอ่ะใส่ชุดสีแดงทาปากสีแดงทำผมหวีผมให้ดี หน้าตาสวยอ่าเขาก็จะอยากคุยใช่ไหมคะ <laughs> ครูผู้ชายมาคือผู้ชายมาเขียนเยอะมากว่าไม่ตรงปกเนี่ย <laughs> เขาคงแบบเจ็บมาเยอะเหมือนกันไง <laughs> เหมือนประมาณว่าเจอรูปโปรไฟล์สวยมากแต่พอเจอตัวจริงแบบเออ เขาบอกไม่ตรงปกอย่างแรงเนี่ยเขาเทเลยนะ <laughs> อ๋อ อ่ะเราก็รู้ไว้แล้วเราต้องทำอย่างไรคะอืม ง่ายมากคืออย่าใช้แอปเยอะค่ะอืมก็คือว่า คือมันแต่งได้ไงแต่ว่าบางคนนะใช้สามแอปแต่ง <laughs> เคยไหมใช้สามแอปแต่งอ่าแต่งแล้ว ได้รูปเอามาแต่งอีก เนี่ยบางคนแบบ แต่งจนติดมีค่ะผู้หญิงบางคนแต่งจนติดเป็นนิสัยนะบางดังนั้นเนี่ย พยายาม แต่งให้น้อยที่สุดถ้าไม่แต่งเลยยิ่งดีไปซื้อกล้องดีๆยังดีกว่าแต่งแอปเยอะโอเคเปล่าเพราะแอปเนี่ยเวลาคุณแต่งแล้วคุณจะติดแล้วคุณไม่รู้เลยว่ามันหลอกมันหลอกมากค่ะอืม <laughs> อ่านะก็ พยายามไม่ต้องแต่งเยอะค่ะเอาที่ว่าแบบ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอ่ะอาจจะช่วยไม่ให้หน้าเราดูมันอย่างเงี้ยได้แต่ว่า ถ้าแต่งผิวซะแบบหน้า V shape ตากลมแบ๊วอย่างเงี้ยอันนี้แบบครูคิดว่าลดลดหน่อยก็ดีโอเคปะอ่าเพราะว่าเรารู้แล้วไงว่า ถ้าไปเดทแรกแล้วเราไม่ตรงปกผู้ชายจะตกใจมาก <laughs> เราจะเป็นข้อแรกที่เขาเทเราค่ะโอเคไหมอ่ะมาข้อสองนะคะข้อสองเนี่ยก็คือ เรื่องกลิ่นค่ะ <laughs> โอ้ my god เป็นเรื่องที่อยู่ลำดับต้นๆเลยนะเออบางคนแบบไม่เคยรู้เลยว่าโหผู้ชายจมูกดีมากค่ะบอกเลย ผู้ชายนะ <laughs> โหจมูกกับหูเนี่ยดีมากบางคนหูไวมากพูดเสียงดังแล้วหืม ไม่ไหวอ่ะเออแบบว่ามีผู้ชายมาเขียนเหมือนกันบอกว่าผมนี่ ถ้าผู้หญิงเสียงดังนี่ผมไม่ไหวจริงๆเพราะว่าผมเป็นคนหูดีมาก <laughs> แล้วหลายผู้ชายหลายคนก็บอกว่ากลิ่นค่ะเขาบอกว่าทุกกลิ่นน่ะ ที่เหม็น <laughs> ที่เหม็น <laughs> ถ้าหอมเขาโอเค แต่ถ้าเหม็นไม่ว่าจะเป็นอ่ะ กลิ่นตัวกลิ่นกาย อ่า อะไรนะ กลิ่น น้ำลายอ่ากลิ่น เนี่ยทุกอย่างค่ะ ผู้หญิงเนี่ยอ่ะเดทแรกใส่น้ำหอมไปควรมากควรมาก <laughs> อ่าพยายามอย่าให้เหงื่อออก อืมพยายามอย่าให้เหงื่อออกเยอะถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนแบบมีกลิ่นนิดนึงถ้ามีเหงื่อใช่ไหมคะ แล้วก็ ครูฤทธิ์เห็นนะผู้หญิงบางคนเขาค่อนข้างที่แบบว่า เน้นมากอ่ะอ่าเข้าเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็ ใส่น้ำหอมเลยใส่โรลออนเลย เพราะว่าเขาอยากผู้ชายประทับใจไม่อยากให้ผู้ชายผิดหวังในเดทแรกค่ะ <laughs> คุณลิคะแล้วมันจะเฟกไหมคะถ้าเกิดว่าหนูเป็นคนมีกลิ่นจริงๆค่ะแล้วก็ ถ้าเกิดหนูเฟกในครั้งแรกแล้ว <laughs> ต่อไปเกิดเขาชอบหนูจริงๆแล้วเกิดคบกัน เขาก็รู้อยู่ดีถูกไหมคะอ่า มันก็จะมีวิธีอย่างเช่น ผู้หญิงบางคนเขายอมที่จะไปทำเลเซอร์กำจัดก็มีค่ะอืมก็ลองดู มันก็ช่วยได้เหมือนกันนะอ่าแล้วก็ เอ่อก็ สมมติว่าเรา ออกกำลังกายแล้วมีกลิ่นเงี้ยเราก็พยายามออกกำลังกายในห้องแอร์อะไรเงี้ยค่ะ คือเราต้องเอ่อหาวิธี ที่จะแก้ไขได้หรือว่าลดมันลงอะไรแบบนี้โอเคไหมอืมแต่ครูลิซเชื่อนะว่า ถ้าคนที่เขาชอบในกลิ่นแบบฟีโรโมนของเราอะ เออแบบแต่ไม่ได้ว่าเหม็นมากๆนะแต่ว่ามันจะมีกลิ่นตัวผู้หญิงนิดๆอะผู้ชายบางคนเขาชอบนะคะบอกเลยคุณลองดูสิพวกแขกกลิ่นเหม็นๆ <laughs> เขายังโอเคกันเลย <laughs> มันก็จะมีกลิ่นบางกลิ่นที่แบบมันก็จริตกับผู้ชายบางคนค่ะเออก็อย่าไปเสียเซลล์มากโอเคไหมเราแค่ทำให้มันไม่ได้แบบคือเราก็รู้แล้วเราก็พยายามทำให้มัน อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะให้มันออกมาดีที่สุดอ่ะเออแต่ว่าบางทีก็ ไม่ต้องไปกดดันตัวเองมากโอเคไหมเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดค่ะอืมอ่ะต่อไปข้อที่สามค่ะก็คือเรื่องมารยาทอันนี้มารยาทนี่ต้องพูดกันเยอะนิดนึงเพราะว่า มารยาทเนี่ยรวมหลายอย่างมากนะคะ หนังสือครูฤทธิ์เนี่ยผู้หญิงเลอค่าเนี่ยเขียนเรื่องมารยาทด้วยเขียนเรื่องกาลเทศะการวางตัวอะไรอย่างเงี้ยคือ ถึงแม้ว่าบางคนจะบอกว่าหรือว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเบสิกมากๆแต่หลายคนมองข้ามเรื่องเบสิกพวกนี้ค่ะครูฤทธิ์บอกเลย สิ่งพวกนี้แหละเบสิกพวกนี้แหละเป็นตัววัดเกรดของผู้หญิงเลยนะอืมดังนั้นเนี่ยมารยาทสำคัญค่ะ คุณรู้ไหมว่าการที่จะไปเดทผู้ชายคุณต้องห้ามทำอะไรบ้างเออมารยาทบนโต๊ะอาหารคุณรู้ไหมว่าคุณต้องทำหรือว่าห้ามทำอะไรบ้าง อย่างเช่น ห้ามหยิบมือถือถ้าไม่ใช่แบบ urgent call นะคะ ไม่ควรเลยที่จะดูมือถือตลอดเวลาติดโซเชียลอะค่ะครูขาอืม คือแบบ อย่างครูเรียแบบมีแฟนแบบมีแฟนมีลูกเพจอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ว่าจะต้องมาตอบอยู่ตลอดเวลานึกออกไหมคะเราต้องมีเวลาที่จะ ต้องดูว่าต้องทำอะไรนะเออ อะไรอีกมารยาทที่ไม่ควรทำอย่างเช่น กินมูมามพูดจาเสียงดัง สกปรก <laughs> ผู้ชายเขามาเขียนเลยนะเขาบอกว่า เขาคิดว่าเพศหญิงเนี่ยต้องสะอาดกว่าผู้ชายเพราะว่าเป็นเพศหญิงไงแต่ถ้าเกิดเขาเจอผู้หญิงที่มาเดทกับเขาแล้วเกิดสกปรกกว่าเขาเนี่ย เขาถอยเลยค่ะ <laughs> จบ ที่เดทแรกเลยพอโอเค <laughs> อ่า นี่แหละค่ะ คือมารยาทที่ควรรู้ บนโต๊ะอาหารไม่เอาช้อนกระทบกันเสียงดัง ไม่เคาะจานเสียงดัง คือเรื่องพวกนี้นี่เราต้องรู้นะคะ เป็นเรื่อง basic ที่เราต้องรู้ ถ้าขั้น advance เนี่ย ก็จะมีมารยาทบนโต๊ะอาหารที่บางคนเขาถึงกับไปเรียนเลยนะ เออ อย่างเช่น การใช้ช้อนจากตรงไหนก่อนมาตรงไหนก่อน การวางน้ำต้องวางตรงไหน ทานเสร็จต้องเอาช้อนไปวางรวบกัน แล้วสัญลักษณ์ของการวางช้อนเป็นอย่างไร วางไขว้กัน วางทับกัน อะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาถึงขนาดไปเรียนบนโต๊ะอาหารเลยนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่า ผู้หญิงที่ ขั้น advance เนี่ย เขาจะต้องรู้อะไรพวกนี้ เพราะว่าผู้ชายที่รวยๆ โปรไฟล์ดีๆ เขาจะดูทุกกระเบียดนิ้วเลยค่ะ โอเคไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ มาสามเรื่องแล้วหลักๆ คราวนี้ นี่แหละคือสามเรื่องหลักเลยค่ะ ที่เราจะต้องรู้แล้วผู้ชายส่วนใหญ่เขามาบอกเลยว่า สามเรื่องนี้เนี่ย ถ้าเจอ bye <laughs> bye จ้า อ่า คราวนี้ครูฤทธิ์มาอ่านอันนึงแล้วครูฤทธิ์มาเสริมนิดนึงค่ะ คนนี้ก็เขียนดีมากเลย เออครูฤทธิ์แบบ ครูฤทธิ์ว่าอันเนี้ยเราฟังไว้ที่เขามาแชร์เนี่ย ดีมากแล้วเราจะได้รู้ว่า เอ้ย เราเป็นผู้หญิงเนี่ย เขาจะเลือกเราหรือว่าเขาจะไปต่อกับเรา มีข้ออะไรบ้างที่เขาดู โอเคไหมอ่า เขาบอกว่า กระทู้นี้น่าสนใจ ผมขอตอบแนวผู้ใหญ่หน่อยครับ <laughs> ผมอายุ สี่สิบแปด แล้ว ไม่ได้หาแม่ของลูกผมอยู่แล้ว <laughs> แต่บางทีเจอคนน่าสนใจ เออ ไม่ได้หาแม่ของลูกผู้มีอ้าว มีคนน่าสนใจอ้าว แสดงว่า นี่ จะมีกิ๊กเหรออ่ะ อืม ใช่ไหมคะ ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> เอาเป็นว่าเอาแท็กติกเข้ามาแล้วกันนะคะ อืม เขาบอกว่าบางทีเจอคนน่าสนใจก็ชวนทานข้าว อ่า ไม่รู้เรียกเดทหรือเปล่า เพราะว่า อ่า เพิ่งเคยเจออะไรเงี้ย ก็เขาจะดูอย่างนี้ก่อนค่ะ เขาบอกว่า เรื่องไม่ตรงปกเนี่ย ไม่ตรงกับเขาเท่าไหร่ เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ต้องเจอตัวก่อน แล้วถึงค่อย ลองตัดสินใจชวนทานข้าว อ่า เขาบอกว่าตัดสินใจชวนทานข้าวก็จะค่อยเริ่มคุยเริ่มจีบ อันนี้ครูฤทธิ์ว่าเป็นตอนที่เขาวัยรุ่นมากกว่านะคะ แล้วเขาเอามาแชร์ให้ฟัง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาไม่น่าจะ คิดอะไรพวกนี้แล้ว โอเคไหม นี่นี่ครูคลิเข้าข้างเขานะ <laughs> ครูฤทธิ์มองโลกในแง่ดี โอเคไหม เข้าข้างเขาว่าเขามาแชร์ให้เราตอนที่เขาเป็นหนุ่มเนี่ย เขาเลือกผู้หญิงยังไง โอเคปะคะ อ่า เขาบอกว่า พอเขาดูจากรู้จักกันแล้ว อ่ะ คนนี้แบบถูกใจก็ตรงปกแหละ เพราะว่ามันไม่มีปกให้เขาดูตอนแรก <laughs> แล้วเขาบอกว่าถึงค่อยเริ่มทานข้าว เริ่มคุย เริ่มจีบ แล้วเขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าพอจีบนะคะ เขาจะดูเรื่องไลฟ์สไตล์เขาบอกว่าก่อนที่เขาจะชวนทานข้าวเนี่ย เขาต้องรู้สึกชอบนิดๆก่อน แล้วคุยแล้วรู้สึกว่าไลฟ์สไตล์ผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างไร เขาถึงค่อยชวนทานข้าวค่ะอ่าอันนี้อาจจะไม่เหมือนกับวัยรุ่นอย่างเราเนาะ <laughs> อย่างเรา <laughs> วัยรุ่นอย่างเราที่อ่ะเจอในโลกโซเชียลแล้วชอบถูกใจค่อยไปทานข้าว แต่เขาเนี่ยเป็นวัย สี่สิบแปด <laughs> เขาก็จะรู้จักก่อน เห็นหน้าก่อน ได้พูดคุย รู้ว่าไลฟ์สไตล์เป็นอย่างไร แล้วถึงค่อยชวนไปทานข้าวค่ะ แล้วเขาบอกว่าตอนทานข้าวเนี่ย ผมจะตัดสินว่าจะคุยต่อหรือจะหยุด หรือพอเพียงแค่นี้ เพราะอาหารมื้อเย็นมื้อหนึ่งเท่านั้นค่ะ เอ๊ มีอะไรบ้าง เขาบอกหนึ่ง ทานอาหารไม่เรียบร้อย ไม่มีมารยาท เคี้ยวอาหารเสียงดัง เคี้ยวแล้วไม่ปิดปาก ทานอาหารมุมมาม จบ อ่า สอง โชว์ภูมิ หรือที่ร้ายคือ <laughs> ที่ร้ายเนี่ยนะ โชว์ภูมิผิดๆค่ะ อย่างเช่น เรื่องการทานไวน์ การทานแชมเปญ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่รู้จริงไม่ต้องอวด อ่า เขาบอกแบบนั้นนะ สาม คือทานอาหารไม่ตรงกับรสนิยมเขาค่ะ อืม อย่างเช่น เขาชอบดื่มไวน์ แต่คุณบอกว่า โอ๊ย แบบ อยากทานแชมเปญนะคะ อ่า อยากดื่มเบียร์ เป็นคนชอบดื่มเบียร์มากเลยค่ะ แบบว่า แบบเป็น เป็นเครื่องดื่มโปรดเลย แต่ว่าวันนั้น เอ่อ มีไวน์อยู่บนโต๊ะ อะไรแบบนี้ คือคล้ายๆว่าค่อนข้างไม่เฉลียว เราจะเรียกงั้นก็ได้นะ อ่ะ ค่อนข้างไม่เฉลียวนิดนึง แต่เขาจะมองไปถึงเรื่องรสนิยมเลยค่ะ ที่ทานอาหารไม่เหมือนกัน เอ่อ ทานเนื้ออย่างเงี้ย คุณชอบ well done แบบสุก แต่หรือ อ่า คุณชอบทานปลาดิบ แต่เขาไม่ทานเลยอย่างเงี้ย แล้วไปกินด้วยกัน มันก็ มันก็สั่งไม่ได้ มันก็กิน กินด้วยกัน enjoy eating ด้วยกันไม่ได้ไง เข้าใจปะ เออ เขาก็ดูในรสนิยมการทานอาหารอะไรพวกนี้ค่ะ นี่แหละ เขาบอกว่า อ่ะ ข้อสี่ก็คือติดโทรศัพท์เกินไปจนเกินงาม เรื่องติดโทรศัพท์นี่ อืม จริงผู้ชายเขาค่อนข้างดูนะ ดังนั้นเนี่ย เดทนี่เก็บมือถือไว้ในกระเป๋าเลย ไม่ต้องเอาออกมาเลย โอเคปะ ถ้าเรื่องด่วนก็ อืม เดี๋ยวหลังเดทค่อยว่ากันค่ะ โอเค อ่านะ นี่แหละคือสิ่งที่ผู้ชายเขาตัดสินเราในเดทนะคะ ในเดทแรก คราวนี้ครูฤทธิ์อาจอยากจะลง detail ในเรื่องของไลฟ์สไตล์นิดนึง พอดีเมื่อวาน <laughs> อยู่ดีก็คุยกับแฟนเรื่องนี้ แฟนครูฤทธิ์เนี่ยเขาบอกว่า เรื่องที่เขาพิจารณาเรื่องแรกเลยนะ คือเรื่องไลฟ์สไตล์ค่ะ อืม เขาบอกสำคัญมาก ต่อให้ อ่ะ สมมติผู้หญิงเนี่ย น่ารัก นิสัยดี มีจริต มีเสน่ห์ แต่จะมาตัดสินที่ไลฟ์สไตล์ค่ะ <laughs> เขาบอกว่าไลฟ์สไตล์เนี่ย เขาจะคิดแล้วก็ชั่งใจแล้วก็ดูเลย แล้วถึงค่อยชวนไปเที่ยว ไปทำความรู้จักมากขึ้น เขาอย่างเช่นเขายกตัวอย่างว่า สมมติเขาเป็นคนชอบออกกำลังกาย แต่เราไม่ชอบเลย อันนี้มันไปกันยากแล้วค่ะ เขาเป็นคนนอนดึก แต่เรานอนไม่ดึกเลย หรือนอนดึกไม่ได้เลย อันนี้ไม่ได้แล้ว <laughs> เขาบอกว่าเราก็จะเจอกันน้อยลงถูกปะวันหนึ่งเราก็ทำงานก็จะหมดวันแล้ว มาเจอตอนคืน อ้าวเธอหลับไปแล้ว ฉันยัง ฉันยังนอน ยัง ฉันยังแบบเพิ่งถึงบ้านแล้วยังไม่นอนเลย มันจะเจอกันน้อยลงค่ะ อ่า แล้วก็เรื่องอะไรอีกไลฟ์สไตล์อย่างเช่น การทานอาหาร ชอบทานเหมือนเหมือนกันไหม ชอบทานอาหารสุขภาพเหมือนกันไหม หรือเธอชอบกิน เอ่อ อาหารที่แบบว่าอเมริกันจ๋ามาก junk food อย่างเงี้ย แต่เขาชอบกินอาหารสุขภาพ อาหารปรุงสุก ไม่ใช่อาหารแช่แข็ง เนี่ยต่างกันเยอะมากค่ะ ดังนั้นเนี่ย เขาบอกว่าเรื่องนี้สำคัญมาก แล้วยิ่งเขาเหมือนผ่านโลกมาเยอะอะ เออ เขายิ่งดูเรื่องนี้ เขาบอกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันพอเขาผ่านอะไรมาเยอะ เขาถึงรู้ว่าเรื่องนี้มันสำคัญต่อชีวิต แล้วต่อไปการที่จะอยู่ด้วยกันนานๆ เรื่องนี้มันค่อนข้างเอฟเฟกต์กับชีวิตมากค่ะ อืม ครูลิก็เลยแกล้งแซวเขาบอกว่า อ่า ไลฟ์สไตล์เหรอ แสดงว่าพี่ก็ดูไลฟ์สไตล์หนูตั้งแต่แรกอะสิคะ <laughs> เขาบอกมันก็แน่อยู่แล้ว <laughs> นี่แหละค่ะ ดังนั้นเนี่ย เราจริงๆมันไม่ได้มีหลายเรื่องเลยนะ ที่จะทำให้เรารู้สึกว่ายากต่อการที่จะมีผู้ชายสักคนมาจีบเรา รู้ รู้สึกไหมคะ จริงมันมีอยู่ไม่กี่เรื่อง ครูลิก็จะพูดในหลายๆคลิปเนี่ย ก็จะพูดอยู่ในเรื่องอยู่แบบเรื่องใหญ่ๆ main ๆ มันก็มีอยู่ไม่กี่เรื่อง แต่ว่าบางคลิปมันก็จะลง detail ลงไปถูกไหมคะ แต่อยู่ที่ว่าเนี่ยสิ่งที่ยากเนี่ยคือคุณรู้ detail นั้นหรือเปล่า รู้ไหมว่าในเรื่องที่สำคัญสำคัญเรื่อง main main มีอยู่ไม่กี่เรื่อง แต่การใส่ใจในรายละเอียดแต่ละเรื่องเนี่ยเรารู้กันหรือเปล่า อ่า เรื่องมารยาท โอ้ทุกคนก็รู้แหละค่ะว่าเราต้องมี แต่คุณรู้ไหมมารยาทในแต่ละสถานที่มันคืออะไรบ้าง อันนี้แหละมันเลยทำให้เราเนี่ยต้องฟังจากคนอื่นเยอะๆ ดูผู้ชายให้เป็น ดูเยอะๆ ฟังสัญญาณ ดูสัญญาณเขาเยอะๆ เราถึงจะเก่งค่ะ อืม โอเคไหม <laughs> ผู้ชายคนนี้ อืม เทฉันเหรอ เออ ทั้งหมดทั้งปวงครูเดชก็จะสรุปให้ฟังว่า ถ้าผู้ชายเทฉันเหรอ ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวฉันจะได้รู้ว่า เอ้ย แบบนี้เขาไม่โอเค เราจะได้ลองใหม่ๆ ลองแบบปรับใหม่ๆ เราจะได้เก่งขึ้นหาข้อมูลมากขึ้นนะคะ <laughs> ไม่ต้องเสียใจนะลูก ผู้ชายเทแต่ เรา strong ค่ะ อืม เราไม่เสีย self เรา strong แล้วมองว่า คนที่ใช่กำลังมา คนที่ใช่กำลังมา ฉันจะดีขึ้น จริงๆฉันมีแล้วแหละ คนที่ใช่อ่ะ อยู่ข้างๆฉันนี่แหละ เออ เขาอยู่กับฉันตลอดเวลานี้แหละ ฉันมีเหลือเฟือ ฉันมีความรักให้ทุกคน ใครมาฉัน happy ยินดี ขอบคุณนะที่เข้ามา ฉันมีคนรักรอบข้างมากมาย แบบนี้แหละค่ะ ถ้าคุณคิดแบบนี้ รู้สึกแบบนี้ได้เมื่อไหร่นะ จะมีคนเข้ามาหาคุณจริงๆค่ะ แต่คนส่วนใหญ่ที่เวลา ผู้ชายมาแล้วเหมือนเขาหายไป เขา เอ่อ มามาไปไปอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณรู้สึกว่า คุณขาดไง พอคุณขาดเนี่ย แล้วเวลาที่เขามาคุณคาดหวัง พอคุณขาดคุณรู้สึกอยากได้มากเลย ต้องใช่คนนี้ต้องใช่ คุณคาดหวังว่าเขาอยากทำนู่นทำนี่ให้ ทำไมเขาไม่ตอบ ทำไมเขาไม่ response เร็วๆ ทำไมเขาไม่มาเดทครั้งต่อไป คุณคาดหวังแล้ว เพราะว่าคุณขาด ถ้าเมื่อไหร่คุณขาด คุณจะรู้สึกแบบนั้นขาดไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณเต็ม เฮ้ย ฉันมีคนที่ใช่อยู่ เอ้ย เนี่ยกำลังมา ไม่ได้ขาดหรอก เอ้ย เราทุกคนเป็นเพื่อนกัน แค่พอเรารู้สึกว่าคนนี้จูนกับเราติด คนนี้รู้สึก เอ้ย ไลฟ์สไตล์มันไปกันได้นะ มันจะไม่อึดอัดค่ะ มันจะไม่ต้องคาดหวังเยอะ แล้วมันจะไปต่อกันได้เรื่อยๆ ผู้ชายไม่ชอบอะไรที่อึดอัด ไม่ชอบอะไรที่คาดหวัง ถ้าคุณรู้สึกเมื่อไหร่ว่าคุณไม่ได้ขาด คุณมีความรักจากพ่อแม่จากเพื่อนเหลือเฟือ คนที่เข้ามาคือคนที่มาจะเติมเต็ม แต่ไม่มาเติมเต็มก็ไม่เป็นไร ฉันอยู่ได้ รู้สึกแบบนี้เมื่อไหร่ เราจะเจอคนที่ใช่เข้ามาจริงๆค่ะ ครูฤทธิ์บอกเลย โอเคไหม ไปทำความรู้สึกนี้ให้ได้ แล้ว เขาจะดึงคนที่ใช่มาหาคุณเอง อืม วันนี้นะคะ จะบอกว่า สรุปได้แพงมาก เออ อันนี้คือสิ่งที่เป็นความลับที่หลายคนไม่รู้ ถ้าคุณรู้ความลับนี้แล้วคุณทำได้ รับรองว่าคุณจะเจอคนที่ใช่และคนที่ดีเข้ามาค่ะ อืม วันนี้ครูฤทธิ์ต้องไปก่อนนะคะ อาทิตย์นี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีเวลาทำคลิปแค่แค่นี้แหละ <laughs> ดังนั้นเนี่ยก็เลยให้คีย์แพงๆสำหรับทุกคนไปเลย โอเคไหม เออ เดี๋ยวมาเจอกัน คราวหน้า <laughs> วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ